ก็สวัสดีนะครับผม มาเดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการ เผาถ่านนะครับ เผาถ่านด้วยตัวเตาหลุมนะครับ วันนี้นะครับผมจะ มาเผา อันนี้เป็นไม้มะม่วงนะครับ อันนี้ไม้มะม่วงที่ผมได้ทำการตัดต้นไม้นะครับ บริเวณ ข้างๆบ้านแล้วนี่แหละนะครับ ก็เอามาเผาถ่านนะครับ เผาถ่านเอาไว้ใช้เองดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือไม่ได้เผาขายนะครับ ก็จะมาเผาไว้ใช้นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมนี่ผมก็จะ ทำการตัดไม้นะครับ อันนี้เอาเป็นไม้อะไรก็ได้นะครับ มา วางไว้นะครับ วางทำ ทำเป็นไม้หมอนนะครับ ไม้หมอนทำไมเราถึงต้องวางอย่างนี้นะครับ เพื่อ เวลาเราเรียงไม้พวกนี้นะครับ เพื่อให้อากาศนะครับ เขาจะได้ไหลไปตามร่องได้นะครับ นี่แล้วก็ออกทางปล่องควันนะครับผม อันนี้ก็คือผมเตรียมไว้แล้วนะครับ แล้วก็ไม้นะครับ นี่ไม้ผมก็หั่นเตรียมไว้แล้วเหมือนกันนะครับ ไม้ผมจะหั่นแบบเป็น เป็นแบบแนวแนวกว้างนะครับ ผมไม่ได้หั่นแบบแนวยาว ถ้าหั่นแบบแนวยาวเหมือนบางทีไม้มันไม่ค่อย มันไม่ค่อย มันไม่ได้ตรงนะครับ ก็เลยหั่น หั่นนะครับ หั่นแบบสั้นๆอย่างนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็เรียง เรียงไปนะครับ อันนี้ไม้ผมก็เอามากองไว้บริเวณข้างๆเตานะครับ เพื่อ ความสะดวกนะครับ ความสะดวกของเรานะครับ เพราะว่าเราทำคนเดียวนะครับ เราก็จะลงไปอยู่ข้างในหลุมนะครับ แล้วก็ค่อยเรียงไม้ไปเรื่อยนะ นี่นะครับผมก็สำหรับการเรียงไม้นะครับ อันนี้คือผมก็เรียงไว้ เสร็จนะครับ นี่เสร็จแล้วก็พร้อม พร้อมจุดเชื้อเพลิงนะครับ ผมจะใช้การจุดเชื้อเพลิงข้างบนนี้เลยนะครับ พอจุดให้มันติดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยนำแผ่นเหล็กมาปิด แล้วก็การเรียงไม้นะครับ การเรียงไม้เนี่ยผมต้องบอกนะครับว่า ให้เราเรียงไม้นะครับ ให้ตัดนะครับ ให้ตัดเป็นท่อนเล็กท่อนน้อยนะครับ ตัดแทรกๆไว้ด้วยนะครับ เพื่อ ให้ ไม่ให้มีช่องว่างเยอะนะครับ เพราะว่าการที่มีช่องว่างเยอะเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ ตัวไม้ภายในเตาของเราเนี่ย มันจะทำให้เกิดเป็นเชื้อเพลิงนะครับ มันจะไหม้นะครับ มันจะเป็นเชื้อเพลิง เป็นเปลวไฟนะครับ แล้วมันจะทำให้ไม้ของเราเนี่ยมันเป็นขี้เถ้าเยอะนะครับ การที่ดีนะครับ ให้เราตัดพวกเป็นไม้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับ ยัดตามช่องเล็กช่องน้อยนะครับ ให้หมดเลยนะครับผม ให้ว่าแน่นที่สุดนะครับผม อันนี้ผมก็เรียงไม้เต็มเตานะครับ พร้อมที่จะ พร้อมการจุด นี่จุดเชื้อเพลิงนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมก็จะทำการจุดนะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับผม อันนี้ก็ จุดไฟไว้นะครับ จุดไฟไว้เนี่ยเราจุดให้ เราดูนะครับว่าให้ตัวไม้ของเราเนี่ยมันติดไปสักสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วค่อยทำการปิดฝานะครับ เอาแบบให้ชัวร์ๆเลยนะครับ แล้วเราแบบว่าปิดทีเดียวเลยนะครับ ถ้าบางทีเหมือนตัวไม้ของเรามันยังติดไม่ค่อยดีอะ แล้วเรามาปิดฝาปิดฝาถังนะครับ ปิดแผ่นเหล็กนะครับ มันจะเสียเวลาต้องคอยมาเปิดใหม่นะครับเราก็เอา ให้ติดชัวร์ๆเลยนะครับ นี่แผ่นเหล็กของผมนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ผมใช้เป็นถังนะครับ ถังสองร้อยลิตรนะครับ เอามาตัด แล้วก็มาแบออกนะครับ นี้ก็จุดไว้สักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยทำการ ปิดกันนะครับ นี่นะครับผมก็สำหรับตัวเตานะครับที่เรา ได้ทำการจุดนะครับ จุดแล้วก็ปิดฝานะครับ โดยการปิดฝาเนี่ยนะครับ ผมจะค่อยๆปิดนะครับ นี่ก็คือปิดทางด้านฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปล่องอากาศเข้านะครับ ก็ให้เหลือแต่ตรงปล่องนี้นะครับ แล้วก็กบดินนะครับ ค่อยๆกบไปทีละเรื่อยๆนะครับ จน ฝั่งควันออกนะครับ ฝั่งนู้น ยังจะไม่ปิดหมดนะครับผมก็ จะเหลือ เปิดด้านท้ายไว้อยู่นะครับนี่ ช่วงด้านท้าย เพื่อให้ควันออกได้ดีๆกว่านี้นะครับ ให้ควันออกพุ่งกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวจะค่อยทำการ ปิดนะครับ แล้วก็ค่อยให้ควันออกตัวปล่องอย่างเดียวนะครับผม อันนี้ก็เราก็รอให้ควันออกดีๆกว่านี้อีกสักพักหนึ่งนะครับ แล้วค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมก็ควันก็จะเริ่มออกขึ้นเยอะเรื่อยๆนะครับสำหรับบริเวณฝั่ง ด้านควันออกฝั่งนู้นนะครับผมฝั่งนี้นะครับเป็นท่อท่อใหญ่เนี่ยเป็นท่อช่องอากาศเข้านะครับนี่ อากาศก็เข้าช่องนี้ช่องเดียวนะครับแล้วก็ไหล ไปทางฝั่งนู้นเลยนะครับ ทาง บริเวณด้านหลังด้านฝาด้านหลังนะครับสังเกตรอบด้านนี้นะครับคือผมจะปิดหมดนะครับเพื่อให้ควันมันได้ไหลไปทางฝั่งนู้นฝั่งเดียวนะครับแต่ฝั่งนู้นก็คือเราจะยังไม่ ไม่ต้องปิดหมดนะครับคือผมจะเปิดอยู่เป็นบริเวณด้านท้ายนะครับ สังเกตด้านท้ายผมยังไม่ได้กบนะครับก็คือปล่อยให้ตัวควันเขาออกดีๆก่อนนะครับเราจะ เปิดไว้อย่างนี้สักพักหนึ่งนะครับเพื่อ ดูควันให้ออกดีๆนะครับคือเราดูแบบว่าเตาติดแน่ๆติดชัวร์ๆนะครับ แล้วค่อยทำการปิดทีเดียวนะครับ ก็เปิดผมจะทำการเปิดไว้อย่างนี้อีกสักพักหนึ่งนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมก็สำหรับตัวเตานะครับ มันมีอยู่ขั้นตอนหนึ่งนะครับผมลืมผมลืมบอกไปนะครับไอ้ขั้นตอนตรงที่ ผมทำการปิดนะครับปิดรูนะครับปิดรูปิดฝาอะไรพวกนี้นะครับบางทีอะ ลมตัวลมอะมันจะสวนบางทีมันก็จะสวนมาทำให้ควันออกทางฝั่งนี้นะครับที่ผมใช้ ใช้พัด เป่านะครับ เป่าเข้าไปทางปล่องนะครับ เพื่อให้ตัวควันเขาได้ไปออกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ในส่วนของขั้นตอนตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นวิธีของผมอะนะครับ ผมจะ ใช้โดยการเอาตัวท่อนะครับ หรือตัวสังกะสีนะครับ ที่ผมม้วนทำเป็นท่อปล่องควัน ผมจะเอามาสวมไว้ทางฝั่งที่ตัวควันออกนะครับ เพื่อนะครับเพื่ออะไร เพราะเหมือนบางทีเวลาลมนะครับ ลมพัดมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเรา ทำปล่องแล้วมันเท่ากันอะเท่ากันทั้งสองฝั่งอะนะครับ บางทีลมมันจะชอบเข้าทาง อีกฝั่งหนึ่งนะครับ คือไม่ได้เป็นทางที่เราตั้งใจให้ควันออกนะครับ บางทีมันก็จะสวนออกมาทางนี้นะครับ แล้วพอบางทีเราพัดนะครับ พัดไปควันออกนะครับ แล้วพอเราหยุดพัดนะครับ ควันก็กลับมาย้อนมาฝั่งนี้เหมือนเดิม ผมก็เลยใช้เป็นวิธีการ สวมท่อขึ้นไปเลยนะครับ เพื่อ ให้ตัวควันมันขึ้นได้สูงกว่าฝั่งอากาศเข้านะครับ พอสวมท่อไปแค่นั้นนะครับ จบเลยนะครับ ไม่ต้องพัดอีกแล้วนะครับ ก็คือควันออก ตามท่อเลยนะครับ ถ้าบางทีเหมือนที่ยังไม่ได้ต่อนะครับ ยังไม่ได้ต่อบางทีก็ บางทีเวลามีลมมานะครับ ลมชอบสวนนะครับ ควันก็จะสวนตามท่อขึ้นมาฝั่งนี้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่มาพูดให้ฟังนะครับผม ก็อันนี้นะครับ อันนี้ผมก็ติดไปได้สักพัก ใหญ่ๆแล้วนะครับผมนี่ สักครึ่งวันแล้วนะครับผม สังเกตตรง หน้าปล่องนะครับ หน้าปล่องผมจะมีการหรี่นะครับ หรี่อากาศเข้าไว้นะครับ เลยเลยมาครึ่งปล่องเลยนะครับ ใช้จานเหล็กนะครับ ปิดไว้นะครับ แล้วก็ให้เราสังเกตดูควันนะครับ ถ้าตัวควันมันขึ้นดีๆนะครับ ขึ้นแบบอย่างเงี้ยนะครับ พุ่งๆเลยนะครับ เป็นควันแบบขุ่นๆให้เราค่อยมาหลีนะครับ มาหลีหน้าเตานะครับ อันนี้คือผมก็เพิ่งจะมาหลีไว้นะครับ ถ้าเราหลีไว้ตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับ เตาเราอาจจะดับได้นะครับผม มันจะเสียเวลานะครับ เราก็คอยให้ตัวเตาอะไรมันติดติดดีๆนะครับ ติดดีๆ แล้วก็ค่อยหลีนะครับ อันนี้ก็หลีไว้ ก็จะหลีอย่างนี้ไว้พักหนึ่ง ถ้าไอ้นี้อีกก็อาจจะหลีลงอีกนะครับผม อันนี้ก็เก็บน้ำส้มควันไม้นะครับผม เก็บน้ำส้มควันไม้เนี่ยของผมผมใช้แบบเป็นสังกะสีนะครับ มันก็อาจจะ ดำๆนะครับ น้ำส้มควันไม้ที่ได้มันก็อาจจะดำๆไม่ได้ไม่ได้ออกน้ำตาลเหมือนพวก ไม้ไผ่นะครับ ที่ใช้ไม้ไผ่ ดักน้ำส้มควันไม้กันนะครับ แต่น้ำส้มควันไม้ที่ได้จากสังกะสีเนี่ยเราก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ใส่ขวด ผมก็ทิ้งไว้หลายเดือนนะครับ อย่างต่ำก็ สองสามเดือนนะครับ บางทีก็ทิ้งไว้จน จนเขาตกตะกอนนะครับ ก็จะได้น้ำที่ออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ ไอ้พวกคราบดำๆอะไรพวกนี้มันก็จะ ติดอยู่ข้างขวดนะครับ แล้วก็เอามาใช้นะครับ ใช้ฉีดผักฉีดอะไรได้นะครับผม สังกะสีนี่ก็ผุตามกาลเวลานะครับ มาดูนะครับนี่ กำลังหยดติ๊ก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 เลยนะครับนี่ ก็เก็บ ไปเรื่อยๆนะครับนี่ปล่อยหยดไว้เลย ใส่กระป๋องนะครับ การเผาถ่านอย่างนี้นะครับ เราก็ได้ทั้งน้ำส้มควันไม้นะครับ แล้วก็ได้ถ่านไปในตัวด้วยนะครับ สำหรับเตา เตาหลุมนะครับ เตาดินเตาหลุมนะครับผม อันนี้ก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ ตอนที่จะปิดเตานะครับ ก็อาจจะใช้เวลาสัก หนึ่งวันสองวันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อย มาดูกันอีกทีนะครับผม นะครับผมก็สำหรับตัวควันนะครับ ควันก็เริ่มที่จะออกเป็นสีฟ้าเยอะมากขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการ ใกล้จะทำการปิดเตาแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะปิดนะครับ ผมจะมาเปิดให้ ตัวอากาศเนี่ย เข้าดีๆนะครับ คือเปิดไล่อากาศสักหนึ่งรอบนะครับนี่ ผมจะเปิดทิ้งไว้อย่างนี้สัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ เปิดเพื่อ ให้ไล่อากาศนะครับ ให้อากาศเข้าแบบเต็มที่เลยนะครับ เปิดไว้อย่างนี้ นี่ครับ ดูตัวควันนะครับ ควันเริ่มจะออกเป็นสีฟ้านะครับ แต่มองถ้าเรามองดูเนี่ย แทบจะเป็นไอ ไอความร้อนเนี่ยขึ้นมาซะส่วนมากเลยนะครับ ก็จะเปิดให้ไล่อากาศในตัวเตานะครับผม ในส่วนของตัวผ้าปิดนะครับ ผ้านี่เลยนะครับ นี่ฝั่งนี้ผมก็มีอยู่ตุ้มหนึ่งนะครับ นี่ที่มัดไว้นะครับ ก็เป็นผ้านะครับมาห่อดินนะครับ ห่อดินแล้วก็มัดนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ปิดฝั่งนี้นะครับ อีกอันหนึ่งก็จะปิด ฝั่งปล่องนู้นนะครับ ผมทำไว้แล้วผมมีอยู่นะครับสอง ผ้านะครับทำไว้สองอันนะครับ นี่ผมก็จะเปิดไล่อากาศสักพักหนึ่งนะครับ สัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ สักแป๊บหนึ่งนะครับ เปิดให้ไล่อากาศ บริสุทธิ์เข้าไปนะครับ ให้อากาศเข้าไปดีๆเลยนะครับ แล้วค่อยทำการปิดนะครับผม ดูสังเกตสีควันนะครับ ควันจะออกแบบเป็นสี แทบจะออกเป็นสีฟ้าอ่อนๆแล้วนะครับ นี่ ก็ยังมองกันเห็นนะครับ อันนี้คือผมจะทำการปิดเตาไว้เลยนะครับ ถ้าไม่นั้นแล้วมันจะ มืดนะครับ อันนี้ก็ช่วงเย็นแล้วนะครับ หกโมงกว่านะครับ หกโมงเย็น ถ้าไม่ปิดตอนนี้ก็คือมืดนะครับ บางทีตอนมืด เรามองควันไม่ออกแล้วนะครับ ก็เลยว่าจะทำการปิดไว้เลยนะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับ